โอเค มาแล้วนะครับผม ก็ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะฮะ เข้าสู่ Big Napat Live นะฮะสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ค่ำคืนแห่งความยุติธรรม <laughs> เอาละนะฮะ ไม่ต้องพูดมากเลย ก็รู้อยู่แก่ใจนะว่าเราจะพูดถึงหนังเรื่องไหนนะครับ เออจริงๆแล้วหนังเรื่องนี้เนี่ยเข้ามาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้ว แต่ว่าเรายังหาจังหวะที่ว่างไปดูไม่ได้นะครับ ก็เลย เอ่อได้โอกาสไปดูในวีคนี้นะครับ ก็คือดูวันนี้นั่นเองนะฮะ เออเป็นหนังที่หลายๆคนเนี่ยก็คือผมก็อ่านคำวิจารณ์แล้วก็เอ่อดูรีวิวของเพื่อนๆนะครับ ที่ไปดูหนังกันมาก่อน จากตอนแรกเนี่ย เอาจริงๆหนังก็อาจจะไม่ได้ถูกคาดหวังไว้มากสักเท่าไหร่นักนะฮะเอ่ออาจจะเป็นเพราะว่าอาจจะเป็นแบบผู้กำกับน่าจะเป็นเรื่องแรกของเขาเนาะแล้วก็โอเคอาจจะมีแบบระดับรุ่นใหญ่พี่อุ๋ยนนทรีมา เป็นโปรดิวเซอร์ให้อะไรเงี้ยแต่ว่าโอเค จากตัวอย่างแล้วก็จากการที่กระแสหนังมันถูกเลื่อนฉายมา ตั้งแต่เดือนอะไรอะกุมภาใช่ไหมแล้วก็เลื่อนฉายมาเพราะโควิดแล้วก็มาจมลงที่ช่วงนี้ มาจบลงที่ช่วงนี้นะฮะ ก็เป็นจะเรียกได้ว่าฤกษ์งามยามดีก็ว่าได้ เพราะว่าเอ่อเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นหนังที่พูดเรื่องความยุติธรรม พูดถึงสังคมที่เต็มไปด้วยความอยุติธรรม สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองที่มันไม่มีความแฟร์นะฮะหรือว่าเรื่องราวของคนผิดแต่ว่าไม่ได้รับโทษนะฮะ โดยเฉพาะยิ่งคือ ในสังคมไทยที่ผ่านมาในช่วงล่าสุดเลยเนี่ย ก่อนที่มันจะมีเรื่องชูสามนิ้วอะเนาะมันก็จะเป็นเรื่องของอ่าลูกของ มหาเศรษฐีแบรนด์ใหญ่ใช่ไหมที่ขับรถชนคนตายแล้วไม่ผิดอะไรเงี้ยซึ่งในหนังก็มีการ mention ถึงพอดีเลย คือด้วยความที่จังหวะบังเอิญพอดีมากๆนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าหนังเรื่องนี้คือเป็นจังหวะที่เหมาะที่สุดเลยที่มาฉายในช่วงนี้นะฮะแต่ก็อาจจะรู้สึกว่า น่าเสียดายนิดนึงตรงที่ว่าหนังน่าจะทำเงินได้มากกว่านี้สักเล็กน้อย เออไม่สิต้องต้องทำเงินได้มากกว่านี้สักเยอะเลย <laughs> เพราะว่าตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าหนังเก็บเงินได้ไปประมาณสองล้านกว่าบาทเท่านั้นนะฮะไม่รู้ไม่รู้อาจจะสองล้านต้นๆมั้งนะฮะถ้าถ้ามองที่วันนี้นะฮะเอ่อแต่อันนี้คืออาจจะนับเฉพาะในกรุงเทพและปริมณฑลนะแต่ว่าตัวหนังมันเข้ามาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วมันควรจะต้องได้เงินมากกว่านี้นะฮะฉะนั้นก็ถือว่าผมพูดแต่ตรงนี้เลยก่อนที่จะรีวิวเข้าเรื่องนะครับผมบอกเลยว่าเรื่องนี้เป็นหนังน้ำดีนะครับเป็นหนังที่คนดูหลายคนชื่นชมนะครับแล้วก็แบบว่าคนดูแบบวิจารณ์คนบอกว่าเฮ้ยเราไม่อยากจะดูหนังไทยที่มีแค่หนังรักหนังโรแมนติกหนังผีอะไรเงี้ยเราอยากจะมีหนังไทยที่หลากหลายมากกว่านั้นเราอยากจะมีหนังไทยที่มีเนื้อหาที่แปลกใหม่มากขึ้นอะไรเงี้ยฉะนั้นผมรู้สึกว่าเรื่องนี้ผู้สร้างเนี่ยค่อนข้างที่จะทุ่มเทแล้วก็ตั้งใจเลยแหละที่จะทำให้หนังเนี่ยมีความที่เรียกได้ว่า มีความเป็น thriller ออกมาในหนังนะครับ thriller ในที่นี้คืออะไร thriller ในที่นี้ก็คือเป็นหนังที่มีบรรยากาศของความเป็น film noir ที่มีความ dark นะฮะมีความที่จะแบบว่ากล้าที่จะตีแผ่สังคมจนตีแผ่กรุงเทพเหมือนกับก็อตแธมซิตี้เลยก็ว่าได้ เออก็ก็รู้สึกว่าเออมันก็มีแล้วที่สำคัญคือมันมีหลายอย่างให้คิดนะครับแล้วก็ทำให้เราได้เห็นว่าเออจริงๆแล้วในบ้านเมืองจริงๆที่ไม่อิงตัวภาพยนตร์เนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่ามัน dark แค่ไหนแต่พอเราได้มาดูภาพยนตร์เนี่ยเราก็รู้เลยว่าอืมนี่แหละ ถ้าเกิดว่ามันจะเป็นยังไงล่ะถ้าเกิดว่าจะมีคนทำตัวเป็นเหมือนแบทแมนแล้วกันมาพิพากษาคนที่มันทำชั่วคนที่มันทำผิดแต่มันไม่ได้รับโทษทางกฎหมายหรือว่ากฎหมายมันเล่นงานเขาไม่ได้เพราะว่ามันมีอำนาจมืดซ่อนอยู่นะฮะ ถ้าเกิดมีคนลุกขึ้นมาเพราะทนไม่ไหวจริงๆเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะอ่ามันก็เลยกลายเป็นที่มาของคืนยุติธรรมนั่นเองนะครับซึ่งมันเป็นน่าจะประมาณวันที่เจ็ดสิงหานะถ้าจำไม่ผิดนะครับเจ็ดสิงหาคม เออหรือหกหรือแปดเนี่ยแหละเออนะฮะปีปีอ่านั่นแหละเขาก็จะมีแบบว่าคืออยู่ในช่วงหลุมๆเนี่ยแหละอ่านะฮะก็คือ มีการที่จะเอ่อเรียกได้ว่าเป็นการเอ่อน่าจะสองห้าหกหนึ่งอะไรเงี้ยเออเขาก็เป็นวันสมมุติอะไรเงี้ยที่เป็นวันที่คนคนหนึ่งก็คือตัวเอกของเรื่องเนี่ยนะฮะลุกขึ้นมาแล้วก็ฆ่าคนมากมายนะครับอย่างเลือดเย็นนะฮะเพราะว่าเอ่อ คนเหล่านั้นเป็นคนเลวที่เอ่อคนเลวในที่นี้คือคนที่ทำผิดต่างๆแต่ว่าไม่ได้รับโทษซึ่งอาจจะมีหลายต่อหลายตำแหน่งเลยอะไรเงี้ยนะครับอืม เอ่อเรื่องนี้นะฮะนำแสดงโดยคุณก๊อตจิรายุนะฮะพี่ก๊อตของเรานั่นเองนะฮะซึ่งพี่ก๊อตเนี่ยก่อนหน้านี้แกก็เล่นในหนังฝรั่งคุณภาพต่างๆเนาะแล้วก็เล่นกับแมทธิวแมคคอนเฮนะฮะผมก็เคยแอบแซวแกทีนึงว่าอืมพี่ก๊อตนี่เหมือนแมทธิวเลยว่ะอะไรเงี้ยแล้วแกมี inner ของความเป็นแบบเป็นนักแสดงที่สูงมากฉะนั้น พอแกจากตอนนั้นแกก็มาเป็นอะไรนะที่เล่นในบุพเพสันนิวาสอะ เล่นเป็นอะไรวะเออใครที่ดูบุพเพช่วยบอกหน่อยพี่ก๊อตเล่นเป็นอะไร พระเจ้าเสือป่ะเออผมไม่แน่ใจอะไรเงี้ยเออนะฮะแล้วแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นที่จดจำที่คนเริ่มรู้จักพี่ก๊อตมากขึ้นจนกระทั่งมาถึงหนังอย่างปีที่แล้วก็จะมีจอมขมังเวทที่พี่ก๊อตเล่นเป็นตัวร้ายซึ่งตรงตรงนั้นเนี่ยผมก็รู้สึกว่าพี่ก๊อตก็แอบเล่นใหญ่นิดนึง <laughs> จริงๆก็เล่นใหญ่ทั้งเรื่องอะเรื่องนั้นนะฮะเอ่อพอมาเรื่องนี้เนี่ย เอ่อคืนยุติธรรมเนี่ยกลายเป็นหนังที่ เป็นหนังที่บทเองแล้วก็ตัวภาพรวมของตัว character แล้วก็ตัวเรื่องเนี่ยส่งให้พี่ก๊อตเนี่ยสามารถงัดเทคนิคทางการแสดงนะฮะออกมาใช้ได้อย่าง สมบุกสมบันมาก พูดง่ายๆว่าพี่ก๊อตเนี่ยน่าจะทุ่มเทกับบทนี้อย่างเต็มที่เอาง่ายๆสิ่งนึงที่ที่ผมมองเห็นจากตัวละครนี้แล้วทำให้เป็นตัวละครที่น่าสนใจนะคือเอ่อ พี่ก๊อตคือแบบว่า ทำให้ผมรู้สึกว่าผมกลัว ตัวเอกไม่แพ้กับตัวที่เป็นตัวร้ายในเรื่องเลยอ่ะเออไม่แพ้กับตัวที่เป็นตัวอะไรที่ทำเร็วๆเลยเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าตัวเอกมันจะมาไม้ไหนวะมันจะทำยังไงวะมันมีความเป็น anti hero สูงมากเลยอะไรเงี้ยนะครับเอ่อซึ่งตัวละครเองเนี่ยอันนี้ผมก็ไม่รู้มาก่อนก่อนที่จะดูหนังนะคือผมไม่รู้มาก่อนว่าตัวละครนี้จะเป็นคนที่มีสองบุคลิกคุณเคยได้ยินคนสองบุคลิกป่ะคือประมาณว่าเหมือนกับมีสองคนที่อยู่ในร่างเดียวกันน่ะเออ พอวันหนึ่งคนคนหนึ่งที่มันมีความขี้ขลาดอ่อนแอแล้วมันถูกกระทำมากๆอ่ะ มันจะมีอีกคนหนึ่งที่มันอยู่ในร่างแทน แล้วไอ้คนคนนั้นมันจะสามารถลุกขึ้นมาแล้วทำสิ่งที่มันดูไม่น่าเชื่อได้ทำสิ่งที่น่ากลัวขึ้นมา อย่างที่เรารู้กันว่าอาจจะต้องมีการถึงขั้นแบบว่าไปฆ่าคนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เอ่อซึ่งทำให้ผมนึกถึงตัวละครที่เป็นตัวละครลักษณะนี้นะฮะนึกถึงหนังอย่าง Fight Club นึกถึงหนังอย่าง Primal Fear ที่เล่นโดย Edward Norton เหมือนกันนี่แหละเออนะฮะ Primal แล้วก็อันนั้น Fight Club ก็ด้วยนะ แล้วก็ยังมีหนังผมด้วยหนังเรื่องแพรว <laughs> เป็นหนัง thesis นะฮะแล้วก็นึกถึงว่านึกถึงหนังตัวละครแบบนี้เพราะว่าเฮ้ยตัวละครที่มีสองบุคลิกอยู่ในตัวเองสองคนอยู่ในร่างเดียวกัน มันมีความน่าสนใจเพราะนั้นมันนั่นหมายความว่าจิตของเราพอมันรู้สึกว่ามันต่อต้านอะไรบางอย่างในตัวเอง หรือมันรู้สึกทนไม่ไหว มันอ่อนแอเกินไป ฉะนั้นมันต้องมีอะไรบางอย่างที่เขายกขึ้นมา ซึ่งมันอาจจะเป็นมโนภาพ มันอาจจะเป็นจินตนาการ หรือมันอาจจะเป็นอะไรบางอย่างที่จิต ที่อ่อนแอสร้างขึ้นไว้เพื่อปกป้องไม่ให้ สิ่งมหันตภัยวายร้ายเนี่ยเข้ามาทำลายร่างกายเขาได้อีก ก็คืออาจจะเป็นอีกคนหนึ่งไปเลยก็ได้อะไรเงี้ย ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมาก ซึ่งมีข้อพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ด้วยเช่นกันนะครับ ก็ก็เลยบอกว่าใครที่มีปัญหาทางจิตแบบนี้ก็คืออาจจะแบบว่าไม่ต้องรับโทษอะไรขนาดนั้นก็ว่ากันไป แต่เผอิญว่า ต่อให้ไม่ต้องรับโทษหรืออะไรเงี้ย แต่ว่าฝ่ายที่เขาฝ่ายผู้ถูกกระทำเนี่ยก็ต้องสูญเสีย คนใกล้ตัวแล้วกันอะไรเงี้ยทีนี้ก็เลยรู้สึกว่ามัน move on ไม่ได้นะครับ มันก็เลยกลายเป็นเรื่องของการที่ ตัวตัวละครเนี้ยต้องกลับมาล้างแค้นไอ้พวกที่ทำเร็วๆกับเขาไว้นะฮะ ดูเผินๆแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าเอ๊ะพล็อตนี้มันก็อาจจะไม่ได้ดูที่แปลกใหม่อะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าข้อดีของหนังเรื่องนี้มันน่าจะเป็นในเรื่องของการที่เขาสามารถดีไซน์เรื่องของ production ต่างๆนะ คือดูจากภาพรวมเนี่ยหนังก็อาจจะไม่ได้ใช้เงินทุนสูงนักขนาดนั้น เพราะว่าหนังมันค่อนข้างมีความ conceptual พอสมควรสำหรับผมเนี่ยผมดูรู้สึกว่าเออก็ดูได้เพราะว่าบางทีบางคนอาจจะติดว่าเฮ้ยอันนี้มันเหมือนกับมันก๊อปฟอร์มมาจากหนังฝรั่งเปล่าวะมันมันรู้สึกว่าเฮ้ยเมืองไทยมันอาจจะไม่ได้บริบท dark ขนาดนี้เปล่าวะแต่สำหรับเราเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นความ conceptual มันคือโลกของความเป็นแฟนตาซี surreal film noir เออแล้วก็เวลามันอยู่ในอยู่ในหนังแบบเนี้ยมันทำให้เราได้สามารถ relate ภาพของสังคมไทยนะฮะให้มันจินตนาการให้มันถึงเห็นว่าเฮ้ยบางทีกรุงเทพที่เราเห็นสว่างๆไม่ได้ดูน่ากลัวขนาดนั้นแต่จริงๆแล้วเนี่ยเฮ้ยในโลกของความเป็นหนังเฮ้ยมันน่ากลัวเว้ยเหมือนกับเวลาคุณดูหนังของสกอร์เซซีแล้วคุณเห็นนิวยอร์กในมุมมองเขาถ้าคุณอยู่ดูหนังวูดดี้แอลเลนคุณอาจจะเห็นว่าโอ้ยนิวยอร์กมันดีงามไปหมดเลยอะไรเงี้ยมันน่ารักมันอะไรต่างๆแต่พอคุณดูหนังในสกอร์เซซีเนี่ยคุณดูหนังเขาเนี่ยเฮ้ยแม่งยิงกันแสกๆหน้าเลยอะไรเงี้ยเออกลางแท็กซี่เอ่อกลางแบบ ตึกที่มีก้อนอิฐก้อนปูนอะไรเงี้ยเออคือมันจะเห็นว่า เรื่องนี้ก็เป็นอย่างนั้นเช่นกันทำให้ผมรู้สึกว่าเออมันดูแล้วมันรู้สึกเชื่อมโยงได้กับสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมไทยกับสิ่งที่มันเป็นปัญหาอยู่นะฮะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยผมก็รู้สึกว่าตัวพี่ก๊อตเองก็สามารถที่จะแบกรับความเป็นบทถึงแม้ว่าอาจจะมีบางซีนเล่นใหญ่บ้างหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าแกก็สามารถที่จะแบกรับบท ของความเป็นตัวเอกเนี่ยได้อย่างหรือความเป็นคนสองคนที่อยู่ในสองบุคลิกอย่างเงี้ยที่อยู่ในร่างเดียวกันได้อย่างกระอักกระอ่วนเลยทีเดียวผมดูแล้วอย่างที่บอกคือรู้สึกว่าหืมมันดูแล้ว เอออยากดูต่อนะแต่ว่าก็ไม่รู้จะเอาใจช่วยหรือว่าจะ <laughs> จะหมั่นไส้ดีหรือจะอะไรดีจะสงสารดีอะไรเงี้ยเออมันเต็มไปด้วยหลากหลายความรู้สึกอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวละครอื่นๆก็จะมีบทบาทบ้างเหมือนกันอย่างตัวนางเอกที่เป็นคุณหมออะไรเงี้ยแล้วก็ตัวคนที่มาตามถ่ายคลิปแล้วก็คนที่มาเป็นผู้ช่วยหมออะไรเงี้ยเออมันก็จะมีแบบว่าบทบาทอยู่ประมาณนึงแต่ว่าทำมาผมผมรู้สึกว่ามันไม่ได้เด่นเท่ากับตัวเอกนะครับก็พูดง่ายๆก็คือพี่ก๊อตน่าจะต้องแบกหนังเรื่องนี้ไว้เยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะครับรวมถึงพี่ ซูโม่กิ๊กซึ่งซึ่งผมรู้สึกว่านึกว่าจะออกมาเยอะกว่านี้เลยแต่จริงๆรู้สึกว่าไม่ได้ก็ออกมาเยอะขนาดนั้นแต่ตัวละครในเรื่องมันก็จะเต็มไปด้วยตัวนั้นตัวนี้เล็กน้อยยิบย่อยลงไปด้วยนะครับอืมในเชิงเทคนิคเนี่ยก็จะมีฉากแอคชั่นต่างๆที่เราเอ่อไม่ได้เห็นในหนังไทยบ่อยนักนะครับถ้าผมนึกถึงหนังลักษณะแบบประมาณแบบมีความเป็น film noir มีความ dark หรืออะไรเงี้ยผมจะนึกถึงหนังแบบเอ่อรุ่นเก่าระดับแบบอาจจะแบบเกือบจะสิบปีก่อนอะไรเงี้ยน่าจะประมาณแบบสารวัตรหมาบ้าอะไรอย่างนั้นเลยนะครับเออเรื่องแรกของคุณชายอดัมอะไรเงี้ยเอออะไรอะไรอะไรเทือกๆนั้นเลยหรือหรือแม้กระทั่งเรื่องแบบเอ่อมีความเป็นแบบ thriller นิดนึงก็จะนึกถึงแบบหนังคนโรคจิตของพี่อุ๋ยนนทรีเช่นกันนะครับเออเราก็รู้สึกว่า เออแต่แต่แต่เรื่องนี้มันมีความลงตัวมากขึ้นนะฮะถ้าพูดถึงในแง่ของ production แล้วก็ในแง่ของเอ่อ ใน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 ภาพรวมของตัวหนังนะฮะเอ่อแต่แต่อย่างที่บอกก็คือเรื่องนี้มันก็จะมีจุดที่ผมรู้สึกว่ามันก็ยังมีจุดที่ยังไม่ชอบก็มีเหมือนกันนะอย่างเช่นในตัวหนังเองเนี่ยมันก็อาจจะมีเรื่องราวของแบบ อาจจะไม่ได้ขยายมากมายว่าทำไมภารกิจนี้จะต้องมีพวกตัว ตัวอื่นๆที่ไม่ใช่ตัวเอกไปด้วยอะไรเงี้ยเออเราเราดูแล้วรู้สึกว่าเออก็ เอ่อมีมี มีมีจุดที่เออก็ก็เอ๊ะเอ๊ะอยู่บ้างอะไรเงี้ยนะครับอืมหรือว่าเส้นเรื่องที่แบบว่ามันปูแล้วสุดท้าย ตัวร้ายก็อาจจะแบบไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันจะ ตามสาวไปถึงเบื้องบนได้ยากขนาดนั้นอะไรเงี้ยเออ <laughs> อาจจะแบบคลี่คลายง่ายไปนิดนึงอะไรเงี้ยเออแต่ว่าแต่เราก็เข้าใจว่าเออเออเออพอพอดูไปเรื่อยๆผมรู้สึกว่าส่วนตัวเนี่ยเรารู้สึกว่าเราชอบครึ่งแรกของหนังมากกว่าครึ่งหลังเพราะครึ่งหลังเนี่ยมันมันเริ่มมีความ dark มากแล้วแล้วการคลี่คลายก็อาจจะแบบอย่างที่บอกคือมัน ยิงตรงไปนิดนึงแล้วก็อาจจะแบบรู้สึกว่ามันเริ่ม dark มันเริ่มนัวมันเริ่มโอ้โหแบบไปจริงจังอ่ะคือหนังนัวนัว dark dark มากอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ติดหรอกแต่ว่าเหมือนกับ บางทีเวลาดูอะไรอย่างนี้ ประโคมหนักมากๆก็อาจจะอื่นๆนิดนึงอะไรเงี้ยเออนะครับอาจจะอันนี้อาจจะเป็นความเห็นส่วนตัวด้วยเนาะอืมแต่ว่าช่วงแรกเนี่ยหนังมันปูมาได้ดีเลยแหละเออมันปูมาได้ค่อนข้างที่จะน่าสนใจแต่ว่าข้อดีของหนังอีกเรื่องนึงคือมันตบกับจบออกมาได้เออฉากจบเนี่ยมันถือว่ากล้าทำนะฮะกล้าทำ แต่คนที่แบบว่าชอบอะไรที่มันสวยงามอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ชอบ <laughs> เออโอเคนะครับอ่ะมีมีความเห็นจากทางบ้านมานะฮะเอ่อ น้องหมีบอกว่าสวัสดีครับพี่บิ๊กเป็นหนังไทยแนวแนวที่นานๆทีจะมีมาให้ดูไม่ถึงกับสิบเต็มสิบแต่อยากให้ทุกคนได้ดูอืมก็น่าสนใจนะคือคือเรารู้สึกว่าเฮ้ยนานๆทีจะมีหนังแบบนี้ออกมาอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ต้นเนาะว่าเฮ้ยเออถ้ามีโอกาสเนี่ยอยากให้ลองดูสักครั้งหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าแต่ว่าถ้าคนที่ไม่ชอบความ dark มากๆอย่างเงี้ยก็คุณอาจจะแบบรับไม่ได้กับบางฉากอะไรเงี้ยแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราเห็นถึงความถ่ายทอดที่มีทั้งความเป็นศิลปะออกมาด้วยนะฮะอ่าแล้วอย่างที่บอกงบประมาณของตัวทุนสร้างอาจจะไม่ได้สูงขนาดนั้นฉะนั้นมันค่อนข้างที่จะ conceptual พอสมควรแต่ว่าข้อดีของมันคือการเล่าเรื่องมันสามารถที่จะเล่านั่นเล่านี่ออกมาได้โดยที่เรารู้สึกว่าหนังมันดำเนินเรื่องไปเรื่อยๆได้แต่เนี่ยแหละพอมันดำเนินเรื่องไปอย่างรวดเร็วเนี่ยบางทีมันก็อาจจะตกหล่นบางประเด็นไปเหมือนกันนะครับ อ่าทอยบอกว่ากูดูแลชอบนะก๊อตเล่นดีอยู่เออเรื่องนี้ต้องชมก๊อตเหมือนกันนะฮะว่าก๊อตเนี่ยเป็นคนที่แบกเรื่องนี้เลยมีคนถึงขั้นเทียบกับวาคินฟีนิกซ์ที่แบกบทโจ๊กเกอร์อย่างนั้นเลยนะ <laughs> แต่เราก็ต้องเข้าใจนะว่าวาคินนี่เขาลดหุ่นแบบจริงจังมากเลยนะเอออันนั้นเขาก็สมน้ำสมเนื้อกับการที่ได้ออสการ์แล้วเนาะอะไรอย่างนี้ส่วนพี่ก๊อตเนี่ยก็ต้องรอลุ้นต่อไปว่าการทุ่มเทของพี่ก๊อตรอบนี้เนี่ยจะทำให้เขาไปถึงเวทีรางวัลหรือเปล่านะครับเพราะว่าตัวหนังเองก็ บอกไม่ถูกจริงๆว่าจะถูกจริตคนไทยมากน้อยแค่ไหนคือเออเออมันมันสะท้อนเรื่องราวได้ดีแหละแต่ว่าบางทีบทพูดออกมันของมันออกมาบางทีมันก็แอบแบบมีติดติดบ้างอยู่นิดนึงอะไรเงี้ยเออก็ว่ากันไปเนาะอืมแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันก็มีทั้งจุดที่ดี อย่างที่บอกแล้วก็จุดที่มีมีมีข้อบกพร่องอยู่บ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าสำหรับเราเรารู้สึกว่าก็ยังเป็นหนังที่ยังดูได้อยู่นะครับยังยังยังมีความที่เรารู้สึกว่าเออถ้านานๆทีมันสร้างมาทีการที่เราไปดูในโรงสักครั้งหนึ่งโดยเฉพาะยิ่งในช่วงเวลาที่ สังคมเต็มไปด้วย <laughs> ความอยุติธรรมมากมายใช่ไหมครับหรือว่าการที่สังคมเต็มไปด้วยความแบบว่า คุกรุ่นอะไรบางอย่างเนี่ยการที่ได้ดูหนังเรื่องนี้มันก็อาจจะรู้สึกว่าอือหือต้องสักตั้งแล้วนะอะไรอย่างนี้ <laughs> อันนี้ก็แล้วแต่นะครับสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับที่เข้ามานะฮะอาจารย์ชาญถามว่าว้าวหรือว้านะฮะ พี่ชาญนะฮะพี่ชาญผู้กำกับโฆษณาชื่อดังนะครับพี่เหมียวนะฮะอ่าเออพี่เหมียวครับผมเออรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้เนี่ย มันมีทั้งว้าวแล้วก็ว้านะฮะ เออ แต่ถ้ารวมๆผมฟันเนี่ย ผมว่าผมรู้สึกว้าวมากกว่าว้านะ อืม รู้สึกว่า เอ่อ อาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้ตั้งความหวังที่สูงมากขนาดนั้นก็ได้อะไรเงี้ย เออ เรารู้สึกว่าตอนแรกเราไม่ได้แบบ ก็ ก็ดูตัวอย่างก็รู้สึกว่าน่าสนใจ แต่พอเห็นตัวอย่างไอ้ตัวที่สองอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าเฉยๆละอะไรเงี้ย อืม แต่ว่าไปไปมาๆ เออ มันก็เล่าได้ของมันอะไรเงี้ย แต่อย่างที่ผมบอก ผมรู้สึกว่าถ้าหนังเนี่ยมันดำเนินเรื่องสนุกเหมือนช่วงครึ่งแรกนะ หรือว่ามัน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 มีความเข้มข้นบางอย่าง โดยที่รู้สึกว่ามันอยู่ในอยู่ในลูปๆของครึ่งแรกเนี่ย ผมว่าผมจะซื้อมากกว่านี้เยอะเลย อืม แต่เผอิญว่าครึ่งหลังเนี่ยผมรู้สึกว่าอาจจะแบบไม่ได้ตรงขนาดนั้นอะไรเงี้ย รู้สึกว่ายังไม่ได้ <laughs> ซื้อใจได้ผมซื้อใจผมได้ขนาดนั้นอะไรเงี้ยนะครับ ฉะนั้นก็เลยรู้สึกว่าอ่ะเป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งนะฮะที่ เอ่อเข้ามาในช่วงนี้ แต่ผมอ่ะต้องมาพูดเชียร์นิดนึงเนื่องจากว่ามันเงียบกว่าที่คิดไว้ <laughs> เฮ้ย เราก็คิดกันอยู่นะว่าเฮ้ยสังคมมันเต็มไปด้วยเรื่องราวดราม่ามากมายขนาดเนี้ย เออทำไมหนังหรือหรือเป็นเพราะว่าหนังมัน dark แบบนัวๆ thriller ในแนวแบบมีการฆ่ากันนั่นนี่โน่น เหมือนหนังแบบหนังฮ่องกงหนังแบบเลือดสาดอะไร เอ๊ะก็ไม่เลือดสาดขนาดนั้นหรอกนะฮะ เออ หนังมันจะทึมๆหน่อยอ่ะ เออ get ป่ะ อืม แต่ว่า แต่ว่ามันจะแบบอาจจะแบบไม่ถูกจริตคนไทยเหรอ ก็ไม่น่านะ ผมว่ายุคนี้คนไทยน่าจะเปิดรับมากขึ้น แต่เขาอาจจะรู้สึกว่าเขายังไม่เห็นจุดกระเพื่อมหรือกระแสบางอย่างที่จุดติดมากกว่าอะไรเงี้ย ผมมองว่าอาจจะเป็นในเรื่องการตลาดด้วยมั้ง หรือว่าในเรื่องแบบ เออ คือ คืออาจจะเป็นเพราะพี่ก๊อตเองก็อาจจะแบบยังไม่ได้รู้จักในวงกว้างขนาดนั้น ถึงแม้ว่าพี่ก๊อตจะฝีมือดี แล้วก็ mass ในระดับหนึ่งแล้ว แต่ว่าอาจจะเหมือนกับว่าเนี่ย ผมก็รู้สึกว่า เออ หรือเป็น movement ของโควิดที่คนอาจจะยังไม่ได้เข้าโรงหนังหรือเปล่า อะไรเงี้ย อันนี้ก็น่าน่าคิดนะฮะ หลายหลายแง่มุม ได้ข่าวว่าหนังจระเข้คนสนใจมากกว่า <laughs> ล่าไอ้เข้ที่เหมือนหนังเกรดบีอ่ะ เออ สนุกเปล่าวะ อันนี้ผมยังไม่ได้ดูเหมือนกันนะครับ เออ เออ ชื่อเรื่องอะไรผมยังจำไม่ได้เลยหนังไอ้เข้เนี่ย เออ มันเป็นเกี่ยวกับจระเข้จะไล่คนอะไรเงี้ย เออ กลายเป็นว่าคนไทยสนใจหนังจระเข้ไล่งับกันมากกว่านะฮะ ที่ไล่งับมากกว่าที่จะมาดูไอ้หนังเกี่ยวกับคนทวงความยุติธรรมนะฮะ ที่จะต้องออกไปฆ่าคนตอนกลางคืนอะไรเงี้ย อืม อาจจะเป็นด้วยหน้าหนังนั่นแหละ อย่างที่ผมบอกนะก็ อ่า ด้วยการโปรโมทอะไรเงี้ยครับ อืม ด้วยมั้ง ด้วยมั้ง อันนี้ อันนี้ผมสันนิษฐานด้วยตัวเองเฉยๆนะ อย่าเชื่อผมมากนะครับ เอาเป็นว่า เอ่อ เรื่องนี้ก็ลองไปดูกันเองนะครับ ลองตัดสินด้วยตัวเองนะ ผมรู้สึกว่า อ่า มันเป็นหนังรสชาติแปลกแหละ อืม ถามว่าพล็อตใหม่ไหมก็ไม่ได้ใหม่ถ้าเทียบกับหนังฝรั่ง แต่ว่า เอ่อ มันก็จะมีทั้ง เอ่อ จุดที่โอเคและไม่โอเค แต่ว่าสำหรับผมเนี่ย อย่างที่บอกอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ผมยืนยันว่ายังไงเรื่องนี้คุณดูจบเนี่ย คุณจะได้อะไรกลับไปคิดแน่นอนว่า เออ อย่างน้อย เอ่อ สังคมจริงๆแล้วเนี่ยความยุติธรรมมันเป็นยังไง มันยังมีอยู่จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย ถึงแม้ว่าในหนังมันอาจจะมีการพูดที่ พยายามย้ำธีมของมันเยอะไปนิดนึงเหมือนกัน <laughs> เออแต่ว่าเออเราก็รู้สึกว่าเออถึงแม้ว่ามันจะย้ำตรงนี้มันก็ทำให้เราได้คิดนะว่าเออเรายังมีความหวังกับบ้านเมืองหรือเปล่าเรายังรู้สึกว่าเอ้ยบ้านเมืองมันสิ้นหวังมากพอที่จะต้องตั้งศาลเตี้ยกันเลยไหมอะไรเงี้ยก็ลองไปดูนะครับลองไปเห็นโลกแฟนตาซีอีกโลกใบหนึ่งที่มีความเซอร์ไม่คล้ายๆกับโลกความเป็นจริงบ้านเรานะครับแค่ว่ามีการ set mood tone ให้มันมีความเป็น cinematic แบบหม่นๆขึ้นเท่านั้นเองเออนะครับเอาละนะฮะก็ผมขอรีวิวจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะมีรีวิวเรื่องอื่นอีกนะครับเอาเป็นว่าใครที่ชอบรีวิววันนี้นะฮะก็อย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆดูนะครับหนังยังอยู่ในโรงนะฮะลองไปช่วยอุดหนุนหนังไทยกันหน่อยเพราะว่าผมไม่อยากให้หนังมันเจ๊งแบบนี้อย่างน้อยเนี่ยหนังมันควรจะได้รับการถูกสร้างมีความหลากหลายนะฮะอ่านะฮะเป็นกำลังใจให้กับผู้สร้างทุกคนด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณที่ทำหนังดีๆมาให้พวกเราดูกันนะครับก็อ่าอย่าลืมกดติดตาม Subscribe นะ Big Napat Viral Story หรือช่อง NapatSL ติดตามทาง Facebook YouTube หรือว่าช่องทางใดๆก็ตามนะครับยินดีเสมอนะครับกดกระดิ่งกดดอกจันอะไรไว้นะฮะอ่าเอาเอาให้เต็มที่เลยนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวอ่าผมเนี่ยก็จะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับภาพยนตร์เกี่ยวกับหนังมาพูดคุยเล่าสู่กันฟังเรื่อยๆนะครับอ่ะโอเคครับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวคืนยุติธรรมแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ อย่าลืมครับเดี๋ยวมีไลฟ์อื่นด้วย